โรคอ้วนก็จะเป็นโรคหนึ่งใน เอ็น ซี ดี แล้วก็จะเจอได้ค่อนข้างเยอะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราควรจะต้องกินอาหารยังไง เพื่อที่จะป้องกันโรคอ้วน หรือลดความรุนแรงของโรคอ้วนได้ อาหารเช้าเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟใช้ผงกาแฟตามเดิม แต่ว่าเราจะใช้นมพร่องไขมันแทนพวกครีมเทียม แค่นี้แคลอรี่ก็จะหายไปได้เยอะ ลองมาดูอาหารทั่วๆไปที่เราทานกันอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อาจารย์ก็จะอนุญาตให้ของหวานของคุณเนี่ยเป็นขนมหวาน ซึ่งมีพลังงานสูงนิดนึงจากไขมันจากน้ำตาลได้ แต่ถ้าสมมุติกลางวันคุณเล่นกินแบบนี้เลย พลังงานสูงมาก ข้าวขาหมู ของหวานของคุณก็จะต้องกลายเป็นผลไม้ ที่จริงแล้วเรากินอาหารทุกอย่างได้ ถึงแม้จะหวานมากมันมาก แต่ถ้าเราจับคู่ให้เหมาะสมในแต่ละมื้อ ก็จะช่วยเราควบคุมพลังงานได้ค่อนข้างดี ชอบทานไข่เจียวมาก เปลี่ยนเป็นไข่ต้มบ้างบางมื้อ ไขมันก็จะหายไป ปกติชอบทานเบเกอรี่ ซึ่งมีพลังงานสูง มีน้ำตาล มีไขมันเยอะ จากเค้กเราเปลี่ยนมาเป็นขนมปัง มีไส้ เช่นมีไส้หมูหยองปกติชอบกินมากเลยน้ำผลไม้ น้ำผลไม้นี่จะมีน้ำตาลทั้งนั้นเลย จากน้ำผลไม้ค่อยๆปรับมาเป็นผลไม้สดทัน จากนั้นแล้วเริ่มเก่งมากขึ้นแล้วเริ่ม control ความหวานได้ แต่ขอมาเป็นผักสดแทน เราก็จะได้ใยอาหาร อาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง น้ำตาลก็จะขึ้นเร็ว ซึ่งจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ยกตัวอย่างระหว่างข้าวกล้องกับข้าวสวยหอมมะลิธรรมดา ข้าวกล้องจะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่า เพราะฉะนั้นจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก แล้วก็ถ้าเป็นพวกอาหารเส้นทั้งหลาย เส้นที่เหมาะสมที่จะแนะนำก็คือจะเป็นวุ้นเส้นหรือขนมจีน การลดน้ำหนักเราต้องการโปรตีนเยอะๆ เพราะฉะนั้นโปรตีนที่ดีก็คือพวกเนื้อสีขาว เช่นเนื้อไก่ไม่มีหนังหรือเนื้อปลา เต้าหู้ก็จะเป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีมากๆเลย แล้วก็ถ้าหิวมากๆระหว่างมื้อก็ให้เป็นถั่วต้ม อย่างเช่นเป็นพวกถั่วแระสามารถใช้บรรเทาอาการหิวได้ ต่อไป